สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้เซ็ตสีม่วงสวยๆกันนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะมี KL ไซส์ 10 นิ้ว แล้วก็มีกระเป๋าซิปเดี่ยวใหญ่หนังท้องจระเข้เซ็ตสีม่วงสวยมาก พี่ๆสามารถซื้อแยกหรือว่าซื้อใช้เป็นเซ็ตได้เลยนะคะ สวยแน่นอน กระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ ขนาดกว้าง 7.8 นิ้ว สูง 4 นิ้ว ราคาอยู่ที่ 1,390 บาท หนังท้องสีม่วง ถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ KL ผลิตมาใหม่ล่าสุดขนาดกว้าง 10 นิ้ว สูง 7.5 นิ้ว หนา 4 นิ้วค่ะพี่ๆค่ะ ผลิตจากจระเข้ที่มีอายุประมาณ 4 ปีขึ้นไปอย่างต่ำคือค่าเลี้ยงดูต้นทุนเป็นหมื่นแล้วน้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษเพียง 6,800 บาทเท่านั้น ใบนี้ราคาอยู่ที่ 6,800 บาท หนังสวยมาก พี่ๆขาสวยทั่วทั้งใบ สนใจทักแชทได้เลยนะคะ พี่ๆขาใบนี้คือคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด แล้วซับในผลิตจากหนังวัวแท้ด้วยค่ะ สนใจทักมาได้เลยจ้ะ